ตอนนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำไมเราถึง ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการท่องเที่ยวของโลก แน่นอนนะคะว่าในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญกับตลาดที่เรียกว่าตลาดคุณภาพ แต่ตอนนี้เองเนี่ยเราจะลงลึกถึงขั้น DNA ของนักท่องเที่ยวที่มีความชอบที่ very specific ตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่า ซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเสน่ห์ของความเป็นไทย บางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องบังคับให้เขาชอบเสน่ห์ของเรา แต่เมื่อเรามีการเฉิดฉาย คือเมื่อมีการเราเสน่ห์ของเราเนี่ยคนอื่นจะชื่นชอบแบบซึมซับจากภายใน ดังนั้นในบางอย่างเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง พุชให้เขาต้องชอบเรา แต่ตอนนี้จุดแข็งของประเทศไทยก็คือว่าเสน่ห์ของความเป็นไทยหรือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันถูกซึมซับโดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปแล้วในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนไทย วัฒนธรรมประเพณีไทย เรื่องของ festival เรื่องของอีเวนต์ต่าง ๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ในอีกหลาย ๆ เรื่องที่เราพยายามที่จะบอกเขาว่าเรามีอะไรบ้าง ซึ่งการบอกเขาว่าเรามีอะไรบ้าง ถ้าเขาได้สัมผัสตรง experience ตรงเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่เขาน่าจะประทับใจมากขึ้น เราก็จะมีการต่อยอดนะคะ เราก็จะมีการต่อยอดเนี่ย การต่อยอดเนี่ยก็คือการต่อยอดในลักษณะที่ เป็นกิจกรรม activity ก็คือว่าเป็น จริงๆแล้วมันก็คือถามว่า เราทำการตลาด เราก็สอดแทรกในส่วนของเสน่ห์ของความเป็นไทยไปอยู่แล้วในทุกๆมิตินะคะ แต่เราก็พยายามทำให้เห็นชัดขึ้นในกลุ่มตลาดทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ คนไทยเนี่ยถือว่าตอนนี้เองเนี่ยในหลาย ๆ มิติของเสน่ห์ของความเป็นไทย คนไทยจะเป็นคนที่บอกได้ดีที่สุด ยกตัวอย่างที่ผ่านมานะคะในเรื่องของสงกรานต์ สงกรานต์เนี่ย festival ไทย เราบอกว่าเรามีงานเทศกาลสงกรานต์เทศกาลประเพณีที่รื่นเริง แต่ฝรั่งเขาก็ถามว่าแล้วรื่นเริงแบบไหน ลักษณะไหน ลักษณะนี้แหละค่ะ ก็คือว่าคนไทยมีส่วนร่วม คนไทยเป็นผู้ส่งมอบประสบการณ์อันทรงคุณค่า คนไทยเป็นคนที่ส่งมอบรอยยิ้มความประทับใจผ่านเทศกาลสงกรานต์ให้คนต่างชาติได้เห็น มันก็เลยเป็นที่มาที่คนต่างชาติเขาบอกว่าเขามางานเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันเหมือนกับเขากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แล้วมันเหมือนกับเขาได้ถูก treat แบบชนิดที่ว่าเขาไม่เคยได้รับแล้วก็สัมผัสมาก่อนจาก นักท่องจากเขาเรียกว่าเจ้าของประเทศในประเทศอื่น ๆ อันเนี้ย มันถือว่าเป็นมิติที่ลิงก์กันค่ะ มิติที่มันมี โซ่ข้อกลางที่เชื่อมกัน เป็นตัวอย่างที่ดีของการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำไมเราถึง ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการท่องเที่ยวของโลก แน่นอนนะคะว่าในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญกับตลาดที่เรียกว่าตลาดคุณภาพ ทั้งตลาด mass และตลาด niche แต่ตอนนี้เองเนี่ยเราจะลงลึกถึงขั้น DNA ของนักท่องเที่ยวที่มีความชอบที่ very specific ก็คือ มีวัฒนธรรมความเชื่อความชอบแบบไหนที่เรียกว่า subculture movement เราต้องดึงไปให้ถึงคนกลุ่มนั้น เพราะคนกลุ่มนั้นเองเนี่ยเขามีโลกใบเดียวกันก็คือโลกออนไลน์ เวลาที่เขาคุยกันเนี่ยแล้วเวลาที่เขาสนใจเนี่ย เวลาที่เขาสนใจแล้วมันสามารถที่จะเดินการหรือเกิดขึ้นในประเทศไทยได้เนี่ยอันเนี้ยเขารักยาวและเขาจ่ายเยอะเขา spend มาบ่อยๆ ความถี่ทุกอย่างมาบ่อย เพราะฉะนั้นเราก็คือว่าเราต้องเน้นในเรื่องของการ ลงลึกถึงกลุ่มระดับนักท่องเที่ยวทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็น mass เป็น niche แล้วก็เป็น subculture movement และสุดท้ายที่เรา คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะเพิกเฉยต่อมันไม่ได้เลย ก็คือในเรื่องของ sustainability หรือความยั่งยืน การบริหารความยั่งยืน การท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบ อันนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของทุกอุตสาหกรรมในโลกณปัจจุบันนี้ อันนี้เราก็ไม่ทิ้งแน่นอน ซึ่งเราก็จะมีแผนการขับเคลื่อนในแต่ละส่วน จริงๆ นักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยเนี่ยคือนักท่องเที่ยวคุณภาพต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ทำลาย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาเรียกว่าท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบสายนี้คิดว่าณปัจจุบันนี้นะคะก็เป็นมันไม่ใช่เทรนด์แล้วค่ะมันเป็นความเป็นจริงของโลกที่ หลายๆคนเนี่ยเวลาเดินทางท่องเที่ยวเขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการทำลายสิ่งแวดล้อมบนโลกนี้เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ตอบโจทย์กับสังคมในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเหล่านี้จะถูกแปลงสภาพเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ เราจะได้เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ เขาใส่ใจในเรื่องนี้อย่างมาก และเขาพร้อมที่จะทำลายคนที่ ไม่เห็นด้วยกับในเรื่องของ sustainability หรือไม่เห็นด้วยกับคอนเซปต์ของความยั่งยืน